ข้อมูลจาก Beacon แพลตฟอร์มจำหน่ายตั๋ว ณ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน แสดงว่ารายได้บ็อกซ์ออฟฟิศจีนเดือนกันยายน ทะลุ สองพันหนึ่งร้อย ล้านหยวนแล้ว สร้างสถิติสูงสุดใหม่ เนื่องจากมีภาพยนตร์จีนคุณภาพเยี่ยมมากมาย ทั้งแนวประวัติศาสตร์ แอคชั่นแฟนตาซี แอนิเมชันแฟนตาซี เป็นต้น โดยเฉพาะเรื่องหน่วย เจ็ดสามหนึ่ง หนังเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สอง ทำลายสถิติบ็อกซ์ออฟฟิศหลายรายการ และทำให้เกิดการถกเถียงเป็นประเด็นร้อนทั่วโลก เนื่องจากหนังได้เปิดโปงความโหดร้ายของหน่วย เจ็ดสามหนึ่ง ของญี่ปุ่น ที่พัฒนาอาวุธชีวภาพในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งหนังกวาดรายได้ไปกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านหยวน ภายในเวลาเพียง สี่ วัน และได้สร้างสถิติใหม่ สอง รายการ ในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์จีน คือบ็อกซ์ออฟฟิศสูงสุดในวันเดียว และบ็อกซ์ออฟฟิศสูงสุดในวันเปิดตัว นอกจากความสำเร็จในเชิงพาณิชย์แล้ว หน่วย เจ็ดสามหนึ่ง ยังได้รับความสนใจจากทั่วโลก โดยเข้าฉายในอเมริกาเหนือและออสเตรเลีย และได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลามจากผู้ชมในหลายประเทศ